สวัสดีค่ะพี่น้อง ข่อยใช้รถมาจั่งว่าจักปี บักหลายปี อันนี้แหม อันบังแสงแดดนี่แหม ข่อยก็คิดว่ามันเฮ็ดได้แค่นี้เนาะ อันนี้ก็เงิบไว้แม่นบ่ เอาออกมาก็บังแสงจั่งซี้ บัดนี้ก็คันแสงมันมาทางข้าง ก็เงิบมันมาจั่งซี้แม่นบ่ ข้อยก็ว่ามันเฮ็ดได้ส่ำนี้ บัดนี้มื้อนั้น <laughs> บังเอิญรถมันนั่น มันเบรกแหม แล้วนี่มือข่อยจับอันนี้ไว้จั่งซี้อยู่ มันก็เลยหลุยออกมาจั่งซี้ ข่อยเลยตกใจว่าข่อยเฮ็ดมันหลุดติดมือแหม ที่ไหนได้ มันยืดออกจั่งซี้ได้ <laughs> หมู่เจ้าฮู้แต่โดนบ่ มีไผยังบ่ฮู้คือข่อยบ่ <laughs> ข่อยหัวก็ฮู้ว่ามันเฮ็ดจั่งซี้ได้ ข่อยก็ว่าอยู่หาเทื่อขี่ตะเวนมาซื้อนี่ ข่อยก็ต้องได้บอกเลยว่า เอาของเจ้าลงแหน่ แสงมันแยงตาข่อยนะ ข่อยก็เลยสงสัยว่า เออ แล้วเขาเฮ็ดมาส่ำนี่ คันมันแสงมันแยงตาเฮามาจากทางพุ้น เฮาก็ต้องได้บอกคนขับ เอาลงให้เหรอ
บ่เคยเห็นอีหลีบ่
ที่ไหนได้ นี่
เคยเห็นอีหลี
นี่
บ่รู้
มันเฮ็ดแบบนี้ได้
แล้วก็บ่รู้ว่า มันมีพร้อม
เออ
คันอื่นบ่รู้ว่ามีคือกันบ่น่าจะมีอยู่มั้ง
อันนี้เอเวอเรสต์ คันอื่นมีบ่พี่น้อง
น่าจะมีคือกันล่ะ
แต่ข่อยนี่เพิ่งฮู้นี่ นี่ข่อยบ่ได้โชว์โง่เด้ แต่ว่าข่อยโง่อีหลี
เอาเรา ตอนที่เขารีวิวเขาก็ไม่ได้ดึงอันนี้ออกมาให้เราดูด้วย
เนี่ย หรือว่ามันเป็นความรู้สามัญที่แบบ คนทั่วไปก็รู้อยู่แล้วจั่งซี้บ่
จัก
เนี่ย อันนี้ก็กระจกเกิดขึ้นเนี่ย
ข่อยก็ว่าข่อยขับรถมาหลายยี่ห้อเติบอยู่นะ
เออ
ข่อยบ่เห็น
ข่อยก็หัวก็ฮู้ นี่แล้วทีนี้พอมันมาบังแสงทางนี้เนาะ บัดนี้แสงมันเล็ดลอดมาจากตรงนี้บัดนี้ อ้าว ปัญหายากยุ่งแล้ว เขาคือบ่เฮ็ดมาให้มันนั่นปิดนี่โลดว่ะ บัดใดแท้ นี่ นี่
ข่อยว่า